สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานจกซอยผมออสพลีครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ระหว่างริมทาง ข้างๆริมถนนนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็อยากจะฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ว่า บางครั้งเนี่ยคนเรานะครับ ตอนนี้ผมก็อยากจะมาฝากบอกถึงพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ก็ หลายๆท่านนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนำบ้านส่วนใหญ่บ้านคนเรานะครับ ส่วนใหญ่จะมี ศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับ หรือไม่ก็ศาลตายายต่างๆนะครับ หรือไม่ก็ บางครั้งเนี่ยบางท่านเนี่ย ได้มีการแบบ เห็นศาลเก่าหน่อยก็มีการรื้อถอนนะครับ แล้วเปลี่ยนศาลใหม่ ก็ผมอยาก ฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆด้วยครับ ว่าบางครั้งเนี่ย เวลาเรา เปลี่ยนศาลใหม่ เราควรที่จะไว้ในที่ที่เหมาะสม ไม่ควรมานำมาทิ้งไว้ระหว่างริมทางข้างถนนต่างๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของ ผู้คนจำนวนไม่น้อยนะครับ และบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยมักง่ายนะครับ พอเราเปลี่ยนศาลใหม่ พอศาลเก่าเนี่ยเราก็จะนำมาทิ้งระหว่าง ริมทาง ข้างถนนริมทางหรือข้างถนนเนี่ยต่างๆ เนี่ย มันไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ ว่าบางครั้งเนี่ย ตัวเราเนี่ย พอ เวลารับถือเราก็ ไหว้ ต่อให้ท่านเปลี่ยนศาลใหม่เนี่ย ท่านอย่าลืมนะครับว่าอย่างน้อยศาลก็คือศาลอยู่ในค่ำ และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของ อีกหลายๆคนนะครับ เราควรที่ไว้ในที่ที่เหมาะสม ไม่ควรนำมาทิ้งระหว่างตามข้างถนนข้างหรือข้างทางต่างๆ เนี่ย เพราะมันดูไม่ดีนะครับ คนสัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยดูแล้วไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะครับ เราควรไว้ที่ที่เหมาะสม แล้วบางท่านเนี่ย ก็จะนำมาทิ้งอย่างสมมติว่าคนที่หนึ่งเนี่ยมาทิ้งคนที่สองที่สามก็จะตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับครั้งพอระหว่างข้างทางเนี่ย บางที่เนี่ยก็อาจจะ เป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะครับ ก็ วางลุกลามจนมายังสถานที่ส่วนบุคคล ทำให้ ดูไม่ดีนะครับ แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราทำให้กลายเป็นภาระของสังคมได้นะครับ ลุกลามในที่ของเขานะครับ แล้วก็วางตั้งแต่ขอบถนน แล้วก็ลุกลามเข้ามาในเนื้อที่ของส่วนบุคคลเขา บางครั้งมันก็ดูไม่ดีนะครับ เราควรที่เอาไว้ในที่ที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เขาไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย แต่เราเนี่ย มักง่าย เวลาเราเปลี่ยนศาลใหม่เราก็ควรไว้ในที่ที่เหมาะสมไม่ควรที่จะนำมาวางทิ้งไว้ระหว่างข้างทางต่างๆหรือริมฟุตบาทหรือถนนต่างๆเนี่ย คนสัญจรผ่านไปผ่านมานี่ดูไม่ดีนะครับ ก็อยากจะฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆด้วยนะครับว่า เราไม่ควรทำลักษณะแบบนี้ครั้งนะครับเราก็ต้องนึกถึงตอนที่เรานับถือนะครับแล้วก็เรามีการกราบไหว้ นะครับขอพรขอโชคขอลาภต่างๆเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดถึงเราจะเปลี่ยนศาลให้ท่านใหม่เนี่ย ศาลเก่าเนี่ย ก็เหมือนบ้านหลังเก่า บางครั้งเราก็ไม่ควรที่จะนำมา ทิ้งลักษณะแบบนี้นะครับมันดูไม่ดี และอยากจะฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับว่าเราพยายามอย่าทำให้เป็นภาระของสังคมนะครับ ช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะนำข้อมูลอะไร ข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆหรือจะไปลงพื้นที่ต่างๆที่ณจุดไหนหรือนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากช่วงนี้ก็หมดเวลาลงนะครับสวัสดีครับ